เน้นเน้นเต็งๆให้หนึ่งคู่นะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซและคู่นี้ก็จะคิกออฟเวลาตีสองนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนทางด้าน Head to Head ห้านัดหลังสุดของสองคู่นี้นะครับอาร์เซนอลชนะไปได้ทั้งหมดห้าครั้งเท่ากับว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยคริสตัลพาเลซยังไม่สามารถชนะอาร์เซนอลได้เลยนะครับนัดล่าสุดที่เขาได้เจอกันอาร์เซนอลได้บุกไปชนะคริสตัลพาเลซมาห้าประตูต่อหนึ่งในเกมลีกช่วงปลายปีที่แล้วนะครับผมสามนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยจากที่ดูสถิตินะครับอาร์เซนอลยิงไปถึงสิบสามลูกโดนยิงไปสามลูกเท่านั้นครับสำหรับลอนดอนดาร์บี้นะครับชื่อนี้ไม่เคยมีอะไรง่ายแต่เจ้าบ้านอาร์เซนอลกับผลงานล่าสุดที่บุกถล่มอิปสวิชทาวน์มาสี่ประตูต่อศูนย์จากที่ได้ดูก็ยังถือว่าเล่นยอดเยี่ยมนะครับแท็กติกการเข้าทำถือว่าชัดเจนถ้าว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอาจจะหมดหวังไปแล้วกับความเป็นไปได้แต่ยังคงที่จะรักษาโมเมนตัมของทีมเพื่อไว้ที่จะลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับและเกมนี้ที่เอมิเรตสเตเดียมยังไงก็เอาแน่ประกอบกับทีมเยือนเองคริสตัลพาเลซก็กำลังเป๋หนักด้วยครับด้วยการที่ไม่ชนะใครมาสามเกมในลีกที่ผ่านมาเสมอหนึ่งแพ้ไปสองและแถมโดนยิงไปถึงสิบลูกแล้วเราดูจากสถิติการพบกันครั้งล่าสุดนะครับคริสตัลพาเลซเองได้โดนอาร์เซนอลกดไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งอีกด้วยครับอาร์เซนอลพบกับคริสตัลพาเลซคู่นี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลลูกควบลูกครึ่งผมว่าไปได้ครับอยู่ให้ถูกที่ที่ที่ชัวร์ครับที่นี่ผมรับประกันคัดกรองมาอย่างดีติดขัดตรงไหนแจ้งในกลุ่มหรือส่วนตัวได้เลยติดเรื่องให้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับถ้าถูกใจหรือแอบได้ใจฝากพี่ๆแอดบ้านเขียว แอท ที ซี หนึ่งหกแปดไว้ในดวงใจด้วยนะครับผมว่าพวกพี่ๆทุกท่านมีแนวทางการตัดสินใจของตัวเองกันไว้อยู่แล้วบทวิเคราะห์กับแนวทางเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งในการทำคลิปเท่านั้นชอบก็ใส่ไม่ใช่ก็สวนผมเชื่อว่าทุกคนมีดีอยู่ที่ตัวอยู่แล้วจะกลัวอะไรยังไงขอให้ผลในค่ำคืนนี้และการตัดสินใจออกมาแบบแฮปปี้มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ